สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนครับผม มื้อนี้ก็ ฝนตกมื้อคืนนะครับพี่น้อง บ่ได้กินยานะครับผม เกิดเลยสิมายาม ยามกระแตครับผม ใส่ไม่ว่าใส่มันก้อนนะครับผมใส่น้ำ ทางฝั่งนี้พี่น้อง ฝั่งนี้เขาใส่เขาฟันต้นกล้วยออกพี่น้องครับฝั่งนี้ครับผม ต้นกล้วยมันตายมันก็เลยมันสุกกันยังไรอยู่ครับผม เสียงกระแตมันห้องแถวนี้ครับพี่น้องเสียงกระแตเสียงหนูครับมันขึ้นมาซ่องเบิ่งแล้วมันขึ้นฟ้านนี่ครับซ่องมาแล้วครับผมพี่น้อง หนูมันเลี้ยงหลายตัวอยู่ครับ ก็เลยมาใส่กาบไฟทั้งห้องนี้พี่น้อง ใส่หลายอยู่ครับผมใส่หาว ใส่หลายหลายครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งครับผม สิได้พอจีแรงบ่มึงนี่ หนูจักสองคำตัวพี่น้องเนาะพอได้แล้วขาบแรงครับผม ไปก็ไปพูดแล้วครับผม ลุยครับลุย ฟังนี่พี่น้องนี่เขาฟันต้นกล้วยออกครับพี่น้อง กล้วยสุกกล้วยดิบมัน ถูกฟันออกมันกระสุกทิมกับทิพพัดบินพี่น้องเนาะ หนูกระแตกันวิ่งมาหากินครับผมเขาก็เลยมาใส่ ใส่กับไว้น้ำห่วยพี่น้องน้ำห่วยนี่ หน้าไว้พุ่นนะครับผมขึ้นบนมันครับพี่น้อง ลุยครับลุย ย่างไปครับนี่ครับ แถวนี้เขามาใส่บางช่วงหน้าแล้งครับผมแถวนี้ครับผมหน้าแล้งมันก็เป็น มันแห้งกว่านี้ครับผมเนาะ พอหน้าฝนมากอะ ก็ไม่น้ำอยู่พี่น้อง ลุยครับลุยเบางดังแรกเขาใส่ในห่วยนี่ครับผมไก่อยู่ครับ ฟังครับพี่น้องกลับทางครับผม มือบ้านก็บล่มปะ มันนี่มันถูกล่มครับเกิดขึ้นนี่พี่น้อง ต้องทับทางเลย ลุยครับลุย หลังแรกเขาใส่ถุงกล้วยนี่พี่น้องมันกินกอกล้วยนี่นี่ มันกินกล้วยนี่พี่น้อง หลังแรกนี่คือบ่เนาะ มันขึ้นฝนตกแน่นี่พี่น้องเนาะ โอ้พี่น้อง ยินเสียงอยู่ครับผมลันอยู่ดันอยู่ ลันอยู่ โอ้ สุดยอดสุดยอดนี่ กระแตครับกระแตโอ้ได้กระแตแล้ว สกัดสิเอาหนูเลยพี่น้องนี่ไป ตามต่อไปแล้วครับที่นี่ เขาสิใส่หนูได้กระแตพี่น้อง นี่ตอนก่อนนี่ปลากล้วยได้ครับแถวนี้พี่น้องนี่ก็ฟันปลากล้วยออก ฟันปลากล้วยแล้วให้ยางขึ้นพี่น้อง กล้วยบางกล้วยเคี้ยมันก็ฟันสุกพี่น้องเนาะ พอฟันแล้วมันก็ลมมันก็สุกกับทีบพี่น้องเต็มนี่ เต็มอยู่ครับผม หนูก็แตกหากินแถวนี้แหล้วครับผม มาเห่าที่นี่ หลังต่อไปลุยเลยครับผม หลังต่อไปเอาใส่ใส่ไต่บ่งนี่ครับพี่น้อง ลงห่วย ลงห่วยน้ำครับพี่น้องนี่ห่วยแรง แต่นาฝนมีน้ำครับผมห่วยนี่ พอให้น้ำให้กระแตให้กระหนูกินพี่น้องเนาะ นี่ครับผม โอ้พี่น้อง หลังนี้เฮา อ๋อพี่น้องนี่บลัน หื หลังนี้พี่น้อง อ๋อนี่ใส่พี่น้องบลันหลังนี้พี่น้อง อ๋อนี่ครับผม เอาไว้ในก่อนพี่น้องเนาะ ไว้ในก่อนครับผม กำลังเริ่มแดดครับ แต่แต่กำลังมาหากินครับช่วงยามมื้อเช้าครับผม ไปหลังต่อไปแล้วครับที่นี่ ขึ้นมาทางปากกล้วยนะครับที่พี่น้อง ขึ้นนี่แล้วครับผม ลุยครับลุย เสียงน้ำก็ไหลดีครับพี่น้องพุ่นนะ ไปไป ขอฟันออกให้ปากให้ปลายยางขึ้นพี่น้อง ให้ต้นยางขึ้นครับผม ใส่ไปนี่ประมาณหาหลังครับมือนี้ครับผมหาหลัง มาก่อนมา หลังนี้ใส่ไปกับขางต้นนี้นะครับผมต้นนี้ หลังนี้คือบ่นอนเนาะ อืมยังอยู่ บ่ทันนี่ กระแตมันเที่ยวแถวต้นบงนี่พี่น้องกับหนูกับผมเที่ยวซ้ำกันนะครับหนูกระแต ขึ้นมาหาใหม่มื้อนี้ หลังต่อไปได้ครับที่นี่ เสียงน้ำไหลดีพี่น้องเย็นดีครับผม อืมน้องเห็ดปลาต้องเห็ดไหม อู้เห็ดยังพี่น้องเต็มได้วะ ขึ้นว่าขึ้นไปเห็นพี่น้อง อู้เห็ดยังพี่น้อง อู้เห็ดขอนขาวพี่น้อง เต็มเลยครับผมนะมามา อู้สุดยอดเลยพี่น้อง เอาไปหอมมาหากระแตครับมื้อนี้หาหนูครับมื้อนี้ครับ ไปหาเห็ดครับมื้อนี้ ไปครับไป ลุยวันนั้นต่อไปแล้วครับที่นี่ นี่ครับ กล้วยปลาสุกแถวนี้ครับพี่น้องกล้วยปลาไหลแถวนี้ หนูหากินกล้วยปลาแถวนี้ครับพี่น้อง มันห้างหนูพี่น้องนี่ห้างหนู ห้างหนูเบิ่งดิ มีหนูบ่ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บ่มีครับพี่น้อง นี่ เอาใส่ล้างหนึ่งมานี่พี่น้อง โอ้หกครับพี่น้องมาเมื่อนี้ อืม สุดยอดเฮาลาว ได้สองตัวแล้วครับผม นี่ อิหยังน้อนี่น้อ โอ้กระแตกแล้วพี่น้อง แต่สองตัวแล้วครับ อืมกระแตนี่มีไหมนะครับนี่ กำลังเห่า ติดเป็นซอหรือมั่งพี่น้องนี่ เอาเสียหนูจากกระแตพี่น้องเนาะ อีกหลังหนึ่งพี่น้องเอาใส่ญี่ปุ่นครับผมใส่น้ำ หอยพี่น้องหลังไปไทย เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ไปครับไป โอ้มือ โอ้หกครับพี่น้อง มาวันหกพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปลากล้วยด้วยครับนี่นะ เขาฟันออกครับพี่น้องฟันกล้วยลง แล้วก็แต่มาหากินกล้วยพี่น้องก็แต่หนูเนี่ยแหละครับผม เอานี่ใส่ทั้งห้องไปกะ มันหกพี่น้อง เอานี่ใส่ทางนี้ก่อน ไปรอบหน้าพี่น้องเนาะรอบหน้าครับผม เราไปใส่ทั้งห้องนี้ก่อน หลังนี่ไกลพี่น้อง อยู่ทำครับผมไป ลุยลุย มีเสียงติงอยู่ครับผมเสียงติงอยู่ โอ้ มันกินยังงอแค่นี้เนาะ โอ้ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ครับผม โอ้ ต้องใส่ขาวใส่ไว้ใต้ต้นบงครับนี่ นี่นี่นี่ใส่ไว้ใต้ต้นบงครับพี่น้องนี่ บงนี่ มันมากินมันเที่ยวเจ้านี่พี่น้องนี่ มันเที่ยวนี่ มากินกล้วยเขี้ยนี่พี่น้องนี่กล้วยที่นี่พี่น้องกล้วยสูเขี้ยนึงครับผม เราก็เลยใส่ละทั่งไว้นี่พี่น้อง เอาเสียหนูไว้ได้พี่น้องเนาะ แต่กระเตียเลยพี่น้อง นี่ สุดยอด แต่ครับไปที่นี่พอแล้วครับผมมันใส่หาหลังครับมันนี่หาหลัง หาหลังได้สามตัวพี่น้อง ถือว่าใช้ได้พี่น้องเนาะ นี่ครับมื่อนี้ครับผม ใส่กับหาหลังครับผม ได้ กระแตสองตัวครับพี่น้องหนูตัวหนึ่งครับพี่น้องเพิ่งที่แล้วมันเป็นกระแตเป็นหนูพี่น้อง หนูตัวหนึ่ง กระแตสองตัวครับผมนี่ในพี่น้องนี่ กระแตคู่เลยครับผมตัวนี้ หนูตัวหนึ่งพี่น้องหนูตัวหนึ่ง <laughs> มื่อนี้คุ้มค่าพี่น้องมื่อนี้ ใส่กับหาหลังครับผม จะนาใส่บนคอพี่น้องจะนาใส่บนนะครับผมจะนาเนี่ยมันเป็นปลากล้วยเก่าครับที่เขาฟันลงของไห้ด่างขึ้นครับพี่น้องฟันนี่ ให้ขึ้นใส่บนเขาเลยพี่น้อง พอมันขึ้นมันยางเบิงเห็นเสียงหนูห้องอยู่พี่น้องหนูแลนกินกล้วยอยู่ครับผมขึ้นนี่ มันนี่ได้สองตัวสามตัวคุ้มค่าแล้วครับผม พอแล้ว พอแล้วขาบครับผมพอแล้วขาบแรง หนูแล้วครับผมกระแตนี่ นี่เป็นตัวเมียครับผมสีเล็บปล่อยครับกระแตครับตัวเมีย ตัวเมียผมสีเล็บปล่อยแล้วครับผม พี่น้องครับผม คลิปนี้จะขอตัวไปก่อนนะครับผม ไปเจอคลิปหน้าครับผมใส่บนเขาเลยพี่น้องบนเขาเนี่ยครับผม ใส่กับหนูพี่น้องใส่หนู คลิปนี้จะขอตัวไปก่อนนะครับผม ไปเจอคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม